ครับคลิปนี้เราก็มาพบกันกับวัตถุมงคล หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ นี่เป็นเหรียญแจกทานปี46นะครับผม หรือเรียกกันอีกนามหนึ่งว่าเหรียญ5แชะเล็กนะครับ เพราะสร้างปีเดียวกับเหรียญ5แชะใหญ่ที่มีประสบการณ์นะครับ อันนี้เป็นแจกทานซึ่งสร้างปีเดียวกันก็เลยเรียก เหรียญ5แชะเล็ก นี่เป็นเนื้อทองแดงครับผิวไฟสวยๆเดิมๆเลยนะครับ มาพิจารณาด้วยตาเปล่าก่อนนะครับเนี่ยด้านหน้าเดี๋ยวค่อยมาลงกล้องส่องพระกันนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ นะครับผมเป็นลักษณะนี้นะครับ และด้านข้างนะครับผม เดี๋ยวดู ขอบตัดด้านข้างครับเป็นแบบนี้นะครับ ดูพิจารณาตาเปล่ากันไปก่อน ครับนี่อีกข้างหนึ่งนะครับ โอเคครับมาลงกล้องส่องพระกันนะครับ ดูความสวยงามความคมชัดนะครับ ลักษณะเหรียญผิวไฟเดิมๆเลยครับจะเป็นแบบนี้เนาะ หูเหรียญนะครับ คอเหรียญด้านหน้านะครับจดจำไว้ครับ ใบหน้าใบตานะครับ หลวงพ่อจะเป็นแบบนี้นะครับผม ความคมชัดนะครับ ตาจะปูดอย่างนี้มาเลยครับกลมเป็นเม็ด คมชัด ดูความเรียบตึงนะ ของพื้นเหรียญเห็นไหมครับ เนี่ยเหรียญนี้ แรงกระแทกนะครับผมเป็นรัศมีขึ้นมาเลยเห็นไหมครับผม เส้นรัศมีเลยนะ พร้อมกับผิวไฟไปในตัวเลยนะเห็นไหมครับ เหรียญจะเป็นแอ่งนิดๆนะเนี่ยในด้านในนะครับผม เลขยันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไล่ดูความคมชัดไปเรื่อยๆนะครับ นิ้วมือหลวงพ่อจะเป็นแบบนี้เนาะ ความคมชัดจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยดูช่วงสังฆติจีวรหลวงพ่อไปในตัวเลยเนาะ นะครับ นิ้วมือนิ้วเท้านะครับผม เนี่ยตรงนี้ครับผม ระหว่างตักกับ ข้อมือ ด้านขวามือของหลวงพ่อนะครับ สังเกตตรงนี้ว่าเห็นไหมครับ เห็นนิ้วเท้าหลวงพ่อไหมครับตรงนี้ก็เป็นจุดดูจุดหนึ่ง แต่เราก็ดูความคมชัดทั้งหมดนะครับผม เลขยัน นะครับอักขระเนี่ยเป็นลักษณะเนี่ย ด้านในนี่เห็นไหมครับผม ผิวเรียบตึงคมชัดลึกมากๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคจดจำด้านหน้าแล้วเรามาจดจำด้านหลังกันต่อเลย นะครับ ด้านหลังมาลงกล้องกันเนาะ ด้านหลังก็เริ่มจากหูเหรียญเลยเนี่ยครับผม สังเกตหูเหรียญการปิ้น และคอเหรียญเห็นไหมครับ คอเหรียญเห็นไหม สองข้าง สังเกตเป็นยังไง จำไว้แล้วกันเนาะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ จดจำไว้เนาะ ด้านหลังจะเป็นหนังสือจมนะครับ คือจะทำเป็นหนังสือจมเนาะ ไม่ได้นูน นะครับ ตัวหนังสือเลขยันต์อักขระจะเป็น หนังสือจม และจะคมชัดมากๆนะครับผม พื้นเหรียญจะขรุขระหน่อยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ พอออกแบบมาแบบนี้นะครับ เป็นตัวหนังสือจมเนี่ยดูเลขยันดูความคมของ ตัวหนังสือและอักขระเนาะ ที่เป็น แบบจมนะครับจะคมชัดมากๆนะครับ คมชัดลึกมากๆนะครับผม ถ้าท่านใดมีก็ยินดีรับเช่านะครับมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับ มาพิจารณาด้านข้างเลยนะครับ มาชมแถบนี้กันเลยเนาะลองกล้อง รอยฟันกัดและฉีกขาดจะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะ โอเคครับมาดูอีกข้างหนึ่งเนาะ โอเคครับ ไล่ดูครับให้สุด โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีนะครับ